ซึ่งผมก็มีร้านใหม่มาแนะนำนะครับก็เป็นสปอนเซอร์ใหม่ของผมเองครับก็คือร้าน Smart Shop นะครับซึ่งร้านเนี่ยเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่แต่ว่าบอกเลยว่าไม่เกรียนแน่นอนนะครับถ้าเขาเกรียนผมให้เกย์เลยนะครับโอเคนะครับนะก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนมาข้างล่างนะครับแล้วก็กดคำว่าดูทั้งหมดนะครับก็จะมีเกมให้คุณเลือกนะครับเช่นเบสบอลนะครับไอซิมูเลเตอร์หรือเป็นแบบ The Kipidi นะครับก็ผมก็จะมาลองให้ดูว่าเขาไม่โกงนะครับก็การผมก็ทำการเติมไปแล้วครับสี่สิบเก้านะครับก็กดไปที่คำว่าเติมเงินนะครับสามารถเติมได้สามแบบนะครับเป็นอังเปาสแกน wallet หรือธนาคารก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคแล้วกดไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมเนี่ยจะมาลองให้นะครับก็คือเป็นการซื้อ ไอ ดี นั่นเองนะครับแต่ว่าผมถนัดซื้อตรงนี้มากกว่านะนี่ครับราคาจะอยู่ที่สี่สิบเก้าบาทพอดีเลยนะครับผมเนี่ยทำการกดไปที่สั่งซื้อสินค้านะครับก็หลังจากที่เราเนี่ยอ่านรายละเอียดเสร็จแล้วเนี่ยแบบว่าถูกใจก็สามารถกดซื้อเลยนะครับผมไอ้น้องโอเคนะครับแล้วก็ดูกันว่าเนี่ยรหัสนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรมากนะครับมาดูซิเอาล่ะหลังจากเราเข้าแล้วเนี่ยก็ทำการกดที่ unit นะครับดูที่ว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างแล้วก็ได้มาประมาณนี้นะครับอืมถ้าคุณตรงนี้เนี่ยคุณก็ได้แบบว่าเป็นตัว mythic ไปเลยนะครับแบบว่าโคตรเจ๋งอ่ะครับก็ส่วนใครอยากได้ราคาถูกๆ ไอ ดี ที่พร้อมเล่นนะครับก็แนะนำไลน์เลยนะครับ Smart Shop นะครับไม่เกณฑ์แน่นอนนะลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมโยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะวันนี้เราก็จะมาเล่นบอกแมพที่มีชื่อว่า Blox Fruits อีกเช่นเคยนะวันนี้ผมก็สอนทุกคนหาหมัดโกโจอันนี้นะครับผมนะซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็ง่ายๆนะครับผมอ่ะตามนี้นะครับอ่านฟังนะนี่ก็ให้ตั้งที่หนึ่งล้านนะครับ gem หกสิบนะผมตั้งล้าน gem หกสิบนะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมาที่เกาะนี้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็ผมขอเริ่มจากเกาะสุ่มผลแล้วกันนะครับผมอ่ะอันนี้คือเกาะสุ่มผลนะครับวิธีการไปหาหมัดโกโจเนี่ยทุกคนให้เรามาตรงนี้นะครับซื้อเรือก่อนนะหรือจะว่ายไปก็ได้แล้วแต่นะอ่ะให้ทุกคนไปที่เกาะตรงนั้นนะครับเนี่ยจะมีต้นไม้หลายต้นนะครับผมผมเรียกว่าเกาะต้นไม้แล้วกันนะอุ้ยอุ้ยตกน้ำเว้ยเฮ้ยเว้ยเฮียตัวแตกเลยชึบโอเคนะครับแล้วก็เดินทางไปที่เกาะตรงนั้นนะผมเป็นเกาะต้นไม้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมระหว่างเราก็เดี๋ยวผมอัพหมัดไปพังๆแล้วกันนะครับอ่าประมาณเจ็ดร้อยไหมพันเจ็ดร้อยไม่ใช่อ่ะหนึ่งพันนะเอ้ยหนึ่งพันดิหนึ่งพันหนึ่งพันก็น่าจะพอแล้วมั้งครบ stack น่าจะครบแล้วแป๊บนึงนะอ่ะไงไม่ครบอ่ะสาม skill สามทำไมไม่ปลดล็อกอ่ะไม่ได้ทำมาเหรอจังไงวะไม่เข้าใจทำไม skill สามถึงไม่ปลดล็อกขออีกทีเอ๊ะยังไม่ทำมาเหรอไม่รู้นะ <laughs> โอเคก็อันนี้ก็มาถึงเกาะอีกแล้วนะครับผมนี่เป็นเกาะโกโจนะครับ <laughs> ไม่เกาะโกโจอะเกาะต้นไม้แล้วกันนะครับอ่ะวิธีการไปหานะครับทุกคนนะครับมาที่ขอบแถวนี้นะครับนี่แถวนี้นะทุกคนจะสังเกตนะครับนี่ทุกคนเห็นโทนสีป่ะสีกำแพงเนี่ยเห็นป่ะจะมีกำแพงเนี่ยสีแปลกๆก็คือตรงนี้นะเนี่ยสีแปลกๆเข้มๆนะครับนี่จะเป็นทางลับนะครับผม เข้าไปเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ทำการคุยกับตัวนี้นะครับแล้วก็ได้หมัดโกโจมาแล้วนะครับนี่ มาแล้วก็มารีวิวเลยแล้วกันนะครับผมมาเริ่มที่ที่เดี๋ยวลองโซโล่ดีกว่านะครับ โอเคแป๊บนึงนะครับ มาแต่ skill สามก็ทำมายังเหรอ skill สามกดไม่ได้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ทำมานะหรือว่าต้องกางอาณาเขตก่อนถึงจะไม่แน่ใจลองดูแล้วกันนะมามาลองที่อัพเวิร์ดเฮลสองอันเหลือ <laughs> bug อีกแล้วเอ้มา skill Z นะครับผม ทุบพื้นเหรอ นี่เลยบรู โอ้ my god โอ้ my god มาต่อที่ skill สองนะครับผม ฮะ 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 อะไรอ่ะ อะไรอ่ะดวงไฟน้อยๆอ่ะต่อไปเป็น skill V นะครับผม ฮะ อ๋อนี่ไงลองแล้ว หุย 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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าว คืออะไรอ่ะบั๊กเหรอ นี่แน่ <laughs> เอ้ยมันคืออะไรไม่เข้าใจบั๊กเหรอหรือยังไงวะ เอ้ยนะ อย่างวะเนี่ย ฮะ อะไรวะ หน้าหล่อไม่เข้าใจ <laughs> หน้าหล่องง <laughs> หน้าหล่อไม่เข้าใจ ผมงงแป๊บนึงนะขอลองหน่อย เราบอสเกิดสักครู่แล้วกันนะครับเป็นไงเกิดแล้ว skill สาม อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะอะไรวะเนี่ย เอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่ จ้อ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับผม แต่ก็ถ้าใช้แล้วก็มันก็จะปลดล็อก skill สามให้นะครับซึ่งมันไม่รู้ทำอะไรได้นะครับ ยอ อ๋อ เข้าใจแล้ว อืมอย่างนี้นี่เอง โอ้ โอเคโอเคโอเคคือวิธีการใช้คือเราต้องเปิด skill สี่ก่อนแล้วก็ต่อด้วย skill สามเพื่อเป็นการชาร์จอย่างนี้นะครับนี่ อ่าแล้วก็หา monster สักตัวแล้วก็ไปใส่เลยนะครับเดี๋ยวดูนะ แป๊บแป๊บ แป๊บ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  แป๊บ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 โอเคมันเกิดละเฮ้ยยอนี่แน่เฮ้ย ของดีหรือเปล่าวะเนี่ย